สวัสดีครับผมเอิญนะครับอยู่กันในเกม Bloody Bastard เป็นเกมมือถือออฟไลน์อีกเกมหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักนะครับผมมา ก็เป็นเกมที่ผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วครับผมเป็นเกมที่สนุกมากๆเลยผมเล่นกับเพื่อนค่อนข้างที่จะมันมากครับผมมันเป็นเกมแนวต่อสู้ side scrolling ที่ มีลูกเล่นแล้วก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวมันเองครับผมสามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้นะแบบว่าจอยเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยกันอะไรทำนองนี้แต่ว่าผมมาคนเดียวเนาะก็เล่นคนเดียวแล้วกันนะครับผมแล้วก็ save ผมหายไปแล้วด้วยเพราะฉะนั้นก็เล่นใหม่เลยแล้วกัน ในตัวเกมก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ3โหมดนะครับผมเป็นโหมด practice เป็นโหมดทดสอบเป็นโหมดทดลองครับผมแบบว่าได้อาวุธมาใหม่ก็เป็นทดลองก็คือเป็นโหมดฝึกซ้อมนั่นแหละครับผมอีกโหมดนึงจะเป็นโหมด Survival นะครับผมเป็นโหมดที่ มันจะมีศัตรูโผล่มาเรื่อยๆแล้วเราก็ต้องจัดการศัตรูให้ได้มากที่สุดส่วนอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดแคมเปญซึ่งเป็นโหมดที่ต้องต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยๆครับผมโหมดนี้เป็นโหมดที่ผมเล่นบ่อยสุดแล้ว แล้วก็ตัวเกมสามารถ ตกแต่ง character สามารถเปลี่ยนเพศหรืออะไรทำนองนี้ได้ด้วยนะครับผมอาจจะเป็นเพศหญิงก็ได้นะครับผมแต่หน้าตาโคตรเพศชายเลยใช่ไหม <laughs> ก็เป็นเพศชายนะครับผมแล้วปรับสีผิวปรับความสูงปรับอะไรได้นะผมปรับน้ำหนักปรับอะไรน้ำหนักตัวอะไรทำนองนี้ก็ มันพิเศษตรงที่มันปรับแต่งตัวละครได้เยอะมากๆแล้วสามารถปรับแต่งปากจมูกคิ้วตาเคราอะไรทำนองนี้ มันค่อนข้างละเอียดนะครับผมแล้วก็เป็นกราฟิกแบบ พิกเซลนิดๆนะครับผมก็เป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลย อีกอันนึงก็จะเป็นอาวุธนะครับผมก็ปลดล็อกก็ตามเลเวลนะครับผม <laughs> อาวุธเยอะมากเยอะแบบจริงๆสามารถใส่เสื้อผ้าใส่ชุดเกราะอะไรทำนองนี้ได้ครับผมแต่ว่าผมไม่มีผมเพิ่งเวล1ครับผม ก็ไม่มีอะไรลองเล่นกันเลยดีกว่าครับผม ดูซิว่าเกมจะเป็นยังไง ไปที่นี่ก่อนเลยแล้วกัน ไฟ แต่ละด่านผ่านด่านไปเรื่อยๆ นะ เดี๋ยวผมพาไปดูระบบเกมดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนี่ สามารถเดินได้ครับผมโอ๊ยมันฟัน นี่คือ สามารถบังคับมือซ้ายมือขวาได้ครับตามใจชอบถ้าอยากฟันก็กดลากไปฟันครับผมถ้ากดอยากกดเดินหน้าก็กดคลิก2ครั้งนะผมแล้วกดถอยหลังก็กดคลิกที่ข้างหลังอีก2ครั้งกดข้างหน้าไปอีก2ครั้งอะไรทำนองนี้ครับผม เป็นเกมที่เล่นกับเพื่อนแล้วมันจะตลกมากเว้ยมันจะฮามากแบบว่างองแงงงแงกสู้กันอ่ะนี่แทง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 ไอ้เชี่ยนี่ฟันฟันฟันเอาชุดเกราะฟันแทง ดัน แทงแทงแทง <laughs> อาวุธแม่งกากมากเลยมีดสั้นเนี่ย ต้องแบบว่าใช้อาวุธยาวๆจะโกงมากโอเคชนะแล้ว <laughs> มันเหนื่อยตายครับ <laughs> โคตรกากเลย ไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่าครับผม มาฮึบนี่ฟัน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 มันฟัน ฟันนี่แทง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 โอ้ยมันแทง ฟาดหัวเอา ต่อย <laughs> เชอะโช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  โช เฮ้ยเอ้ยโอ้โห critical ฟันหัวแล้วมัน critical เอาอาวุธหลุดอาวุธหลุดอาวุธหลุดหล่นมือหล่นมือ <laughs> ถ้าเล่นกับเพื่อนมันจะเป็นเกมที่ตลกมากเว้ยเฮ้ยสามารถ เฮ้ยเลเวลปลดล็อกแล้วสามารถเลือกอาวุธอื่นได้แล้วใช่ไหม นี่ไงไม่ใช่เหรอ ปลดล็อกไม่ได้ใช่ไหมอ้าวอะไรวะ <laughs> ปลดล็อกไม่ได้แฮะอ๋อแต่เราสามารถซื้อได้นะซื้อพวกนั้นแต่เราไม่สนใจเราต้องการอาวุธ อะไรสักอย่างหนึ่งที่มันว่าดีๆเฮ้ยนี่ไงขวานซื้อไหมซื้อดิ <laughs> ขวานมาแล้วเอ้ยเราสามารถเปลี่ยนอาวุธได้ด้วยนะเป็นมือซ้ายมือขวาอะไรทำนองนี้ มันเปลี่ยนอาวุธมือซ้ายยังไงวะ ไอ อาวุธมันเปลี่ยนมือยังไงวะ นี่ไง โอเค เปลี่ยนอาวุธเป็นมือซ้ายมือขวาได้ครับก็ลองดูครับผมได้ขวานมานะ เป็นขวานกับมีดสั้น combo ในฝันเลยเป็นไอ้โง่ร่อนจ้อนอยู่ไม่มีเสื้อผ้าใส่ ขวานเริ่มต้นนี่แหละโหดมากมันจามหัวแรงมาก เข้ามา นี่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 มาหวานข้าวหวานข้าว หมัดว่ายน้ำหมัดว่ายน้ำ นี่ฟันหัวมันแรงมาก ชนะ เกมนี้ค่อนข้างเลือดสาดนิดนึงนะครับผมมันจะโหดมาก มีฟันแขนขาดด้วยนะแบบฟันย้ำๆจนแขนขาดอะขาขาดหัวขาดอะไรก็มีโหดมากเกม ค่อนข้างที่จะ18บวกคอนเทนต์นิดนึงนะครับนี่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 เนี่ยขวานมันโกงมากเว้ย <laughs> combo ขวานกับมีดมันโกงมาก แล้วยิ่งเป็นขวานคู่นะ สุดยอดอะ <laughs> ลามาสู่ล่อแก้ว ซื้อขวานฝนตกด้วย แทงแทง หวานน้อยนะหวานน้ำมีค่าความเหนื่อยด้วยนะถ้าคุณเหวี่ยงหรือว่าออกแรงมากไปมันเหนื่อยนะเว้ยไม่ใช่ว่ามันไม่เหนื่อยเพราะฉะนั้นต้องเก็บ stamina ไว้ดีๆไม่งั้นเราจะหมดเราจะเหนื่อยตาย นี่ นี่ นี่นี่นี่โอ๊ยเหนื่อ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 ยอย่าเพิ่งทำอะไรกูนะเหนื่อย เข้ามาดิ เข้ามาดิ เข้ามา เข้ามาดิ เชี่ยเอ้ยตายไอ้กล้วย ขอโทษคำหยาบคำหยาบโทษโทษโทษ มันอินอ่ะมันอ่ะมันสนุกอ่ะ โอเคเดี๋ยวจบตอนนี้เราจะไปลองโหมดไอ้นี่ดีกว่าไอ้โหมด Survival อ่ะน่าจะสนุกน่าจะสนุกดีนะ เกมออฟไลน์ที่สนุกมาก แทงเอาไงวะเอาไงวะไอ้เหี้ยทำไมขอบตาดำดูดมาใช่ไหมกูรู้มึงดูดยามาใช่ไหมไอ้เหี้ย ฟันแทงหลังแทงหลังทุบหลังบึกหลังบึกหลัง โอ๊ยมันสู้มันสู้มันสู้อุ้ยโอ้โหเทียบฟันเข้าปากเลย โหดจริงเราไปรอโหมด Survival กันดีกว่าไหม ผมเห็นมันมีโหมดซอมบี้ด้วย คือมันจะแปลงร่างเราเป็นซอมบี้อ่ะไหนลองดูหน่อยดิว่ามันจะเป็นยังไง ขอดูหน่อยซิจะเป็นอย่างไร โอ้ยเป็นซอมบี้ว่ะโหมดซอมบี้ โอ้ยซอมบี้เอ้ยเหนื่อย <laughs> ซอมบี้มีวันเหนื่อยด้วยเหรออะไรกันนี่ไม่ใช่ว่าเป็นอมตะแล้วซอมบี้ ซอมบี้ไม่มีวันตายซอมบี้ไม่มีวันตายถ้าไม่โดนยิงที่หัวก็ไม่มีวันตาย โอ้ทำไมเฮียนี่มันเก่งจังวะ แล้วกูต้องต่อเอ้ยอาวุธมันหล่นอาวุธมันหล่น ฟันเข้าคอไอ้เหี้ยอุ้ยคอขาดเลย โหดมาก ขวานคอมโบในฝัน เฮ้ยแต่มันถือขวานคู่ได้ไหมวะเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนอาวุธแล้วกันมันน่าจะถือขวานคู่ได้นะ เพราะว่าผมจะได้ว่ามันน่าจะถือได้อะถ้าจำไม่ผิด ฟันหัวเฉาะเฉาะ เฉาะเฉาะเขาให้เฉาะอาวุธหล่นใช่ไหมล่ะ อ้า โอ้ยมันทุบหัวมันทุบหัวไอ้เชี่ยนี่ไงฟันโหดมากโอ๊ตดึงไม่ออก ไปต่อ แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนอาวุธก่อนดีกว่า ผมจำได้ว่ามันน่าจะเปลี่ยนเป็นขวานสองมือได้ป่ะ นี่ไง เอาไม่ได้เหรอ อ๋อไม่ได้ครับอ๋อได้นี่อ๋อต้องซื้อ2อันเหรอถึงจะได้อ่ะได้ซื้อ2อันก็ได้ <laughs> ซื้อ2ขวานไปเลยขอใส่กางเกงก่อนได้มามีกางเกงราคาโอ้ยยังไงสามารถใส่ได้นี่หว่า นี่ไงซื้อใส่กางเกงใส่ กางเกงอ่ะ มีรองเท้าไหมใส่รองเท้าไหม ซื้อเอาใส่รองเท้าหน่อย <laughs> มีเสื้อไหมใส่เสื้อหน่อยก็ได้นะร่อนจ้อนเหลือเกิน เสื้อ500เลยเหรอวะแพงชิบหาย <laughs> ใส่เสื้อให้พอดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยครับเอาลุย ลุยต่อ ดูซิว่าจะเป็นยังไง มาเจอกับคนหนุ่มร่างอ้วนเราเป็นซอมบี้ผอมกระหล่องครับ <laughs> ขาดสารอาหารซอมบี้ขาดสารอาหารนี่ไงขวานนี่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 เอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมันถือมีดมันทำอะไรเราไม่ได้เราถือขวานเราจามหัวมันได้โอ้ยเหนื่อยอีกแล้ว <laughs> โอเคเรากลับไปตั้งหลักก่อนแล้วกันให้ stamina รีแป๊บ อุ้ยโอ้โห ขนาดตัวมีผลกับ stamina ไหมเนี่ยแบบว่าอ้วนแล้ว ตัวใหญ่ยิ่ง stamina เยอะอะไรอย่างงี้ตัวน้อยยิ่ง stamina น้อยหรือเปล่าไม่รู้ครับอุ้ยแขนขาด <laughs> ฟันจนแขนขาดอ่ะ ลุยต่อเด อยากรู้ไหมครับผมจะไปได้กี่ตัว เอ้ย เอ้ยมาดิเฮ้ยเอ้ย เอ้ยไอคนดูข้างหลังเราก็เป็นซอมบี้ดูดิ <laughs> อุ้ยเชี่ยขวานแรงมากฟันจามหัวไอ้เชี่ย <laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆต่อเรื่อยๆต่อเรื่อยๆ เฮ้ยผมยาวว่ะคนหนุ่มผมยาวนี่เป็นใครกัน ซอมบี้อะไรซอมบี้อโล เหนื่อยมาก จามจามจามเขาให้ไอ้เหวี่ยงแขน ฟันคอ เฮ้ยซอมบี้ผอมก็ลองว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนเคิร์ตโคเบนเลย อุ้ยแขนขาดไปดิมึง อ้าวชนะเหรอไอ้เหี้ยง่ายมากเลยอะ <laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยชนะแล้ว ฟันจนแขนมันขาดไปเลยอะ เอ้ยแต่เราลองเราเอาขวานแบบว่าจามแบบว่า จามคางได้ไหมแบบว่าเสยคางอะ อุ้ยเชี่ยทำไมมาตีแรงจังวะ เอ้ยมา ทุบทุบทุบ โอ้มาทุบหัวมาทุบหัว โอ้มันเอ้ยโหมันจะคู่วงในมันจะคู่วงในผม <laughs> บ้าไปแล้ว โอ้ย Starburst Stream เร็วกว่านี้ เขามีแต่คิโตะใช้ดาบสองมือนี่กูใช้ขวานสองมือ รามสูรควางขวาน เมขลาลอยแก้วเอ้ย <laughs> พูดอะไรของกูไม่รู้ มีดหล่นไปทีนึงตายจมูกหักไอ้โง่ โอ้ยนี่เพิ่ง7ตัวเองแล้วเนี่ย <laughs> ผมจะตายแล้ววะไอ้เชี่ย เอ้ยแต่หมดนี้ได้เงินเยอะดีฮะ ดีจังเอ้ยบอยเหี้ยบายเหนื่อย เหนื่อยเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ทุบชนะ <laughs> แล้วยิ่งด่านหลังๆมันจะยิ่งโหดเว้ยมันจะมีแบบว่าอาวุธแบบระดับพระกาฬมาสู้เราอะซึ่งแบบว่าโหดมากเท่าที่ผมจำได้นะผมเคยเล่นสมัยก่อนอะมันจะมีอาวุธแบบเทพๆมาด้วย <laughs> ซึ่งบางทีเราอาจจะสู้มันไม่ได้ด้วยซ้ำโอ้ถอยไปตั้งหลักถอยไปตั้งหลักถอยไปตั้งหลัก มาเสยคาง ฟันขาไอ้เชี่ยฟันหัวหัวขาด 8ตัวแล้ว8ตัวแล้วตัวที่9แล้วมา ไอ้เหี้ยหน้าตาคุ้นๆเหมือนเคยเจอกันมาก่อน โอ้ยมันโอ้โหมันมีดฟันแขน โอ้ยโห อย่านะอย่านะอย่านะฟันไม่ได้อย่านะเว้ย เฮ้ยโอ้ยมันจะต่อยมันจะ เฮ้ยจะตายแล้วผมจะตายแล้ว โอ้ยโอ้โห มันต่อยเข้า <laughs> มันต่อยเข้ากลางซี่โครงเลยตายเลย <laughs> โอเค ตายก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าได้ลองดูเนาะ8ตัว ผมอยู่ได้นานสุด8ตัวโอเค ก็เกมมันก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเอาไว้เล่นกับเพื่อนได้สนุกขำๆสามารถเล่นกับ ผมไม่แน่ใจว่ามาเล่นออนไลน์ได้หรือเปล่านะมาเล่นได้บอกว่าออนไลน์แต่ว่าผมจำได้ว่าผมเล่นกับเพื่อนได้อ๋อยังไม่โมอันนี้เล่น rank เหรอ อ๋อนี่ไงอันนี้เล่นออนไลน์ได้ครับผมสามารถสู้กับคนในโลกออนไลน์ได้ครับผมแบบว่า random สุ่มไปสู้กันอันนี้เป็นโหมดสร้างห้องนะผมสร้างห้องเล่นกับเพื่อนอันนี้เป็นโหมดออนไลน์สู้กันครับผมก็ มีประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวโหมดออนไลน์ เดี๋ยวโหมดเล่นกับเพื่อนผมเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันเผื่อแบบว่ามาลองระบบให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงจะฮาแค่ไหนถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับผม <laughs> โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมมาแนะนำเกมเฉยๆว่า เกมนี้มันสนุกนะ <laughs> ลองไปหาเล่นดูนะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ